พี่ต่อเคยแบบว่าเข้า Facebook อะแล้วก็เห็นโฆษณาน่าสนใจมาก พี่ต่อพิมพ์ว่าสนใจ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มีคนส่งมาหาทันทีเลยว่าสินค้าตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่านี้ซื้อเลยไหม
ไม่ใช่คน
เออไม่ใช่คน มันคือ MarTech ตัวหนึ่งที่เป็นแบบ Social Automation
ก่อนที่จะถึงปีหน้าในอีกไม่กี่วัน การตลาดปีหน้า ถ้าให้แนะนำสักเรื่องสองเรื่องอะทำยังไงกันดี
โอ้ผมมีหลายอย่างมากในหัวตอนเนี้ยแต่
เลือกมาสองเรื่อง
ผมอะชอบคำพูดหนึ่งของพี่ตูนสุธีรพันธ์ที่เขาเป็น CCO ของ SCBX เขาบอกว่าเทรนด์การตลาดปีหน้าคือการ
สวัสดีครับ ต่อเพนกวินครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังงงอยู่ว่าปี 2024 นี้เราจะทำการตลาดยังไงดี วันนี้ผมชวนมาคุยกับกูรูการตลาดคนหนึ่งครับ คือแบงค์จาก Content Shifu เราไปเจอแบงค์จากงานสัมมนา Restech ที่ผ่านมา แล้วแบงค์พูดถึงหลักการการตลาดพื้นฐาน ซึ่งผมถือว่าดีมากๆวันนี้เลยอยากจะชวนมาคุยกับแบงค์กันว่าเฮ้ย SME ในปีหน้าเราควรจะโฟกัสการตลาดเรื่องอะไรกันดี วันนี้เราอยู่กับแบงค์ Content Shifu ละ
สวัสดีครับแบงค์เพนกวินครับ
แบงค์ เราสลับกัน
แซลแซลแซล
Content Shifu ทำอะไรบ้าง
ก็เราเป็นเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เรื่อง inbound marketing content marketing แล้วก็ martech ครับพี่
คำถามแรกที่อยากถามแบงค์คือในฐานะที่เป็นคนหนึ่งคนที่พูดเรื่อง MarTech ตลอดเวลาเนี่ยอยากจะให้บอกหน่อยว่า MarTech กับ SME อ่ะมันใกล้กันมากขึ้นขนาดไหน
โหจริงๆต้องตอบว่าใกล้มากใกล้กว่าที่ทุกคนคิดด้วยตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับยกตัวอย่างพี่ต่อเคยแบบว่าเข้า Facebook อะแล้วพี่ต่อไถฟีด Facebook ไหมครับแล้วก็เห็นโฆษณาน่าสนใจมากพี่ต่อพิมพ์ว่าสนใจพอพิมพ์เสร็จอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับมีคนส่งมาหาทันทีเลยว่าสินค้าตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่านี้ซื้อเลยไหมส่งเข้า inbox พี่
ไม่ใช่คน
เออไม่ใช่คน มันคือ MarTech ตัวหนึ่งที่เป็นแบบ Social Automation ต่อให้เราจะทักไปตอน4ทุ่มของวันจันทร์ หรือว่าตีสองของวันเสาร์ มันจะมีบอทที่ช่วยตอบตลอดเวลา อันนี้มันคือ MarTech สมมติคนทำร้านอาหารเนี่ยก็สามารถใช้บอทช่วยเราได้
ซึ่งของพวกนี้ราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นถูกปะ
เริ่มต้นใช้งานได้ฟรีหลายตัวเลย แล้วก็ต่อให้อยากได้ฟีเจอร์ที่พรีเมียมขึ้นน่ะราคาก็อาจจะแบบหลักร้อยต่อเดือน
แสดงว่าเรื่อง Marketing Technology เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ละ
ใช่ทุกคนเลยจริงๆ
แบงค์ยกตัวอย่างหน่อยว่าเครื่องมือ MarTech สำหรับธุรกิจ SME มันมีคร่าวๆอะไรบ้างเพื่อให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เขาได้เห็นภาพใหญ่มากยิ่งขึ้น
โอ้มีเยอะมาก ๆ เลยครับ ผมอาจจะขออนุญาต personalize บริบทให้เหมาะกับธุรกิจอาหารละกันนะครับ มันก็จะมีพวก CRM สำหรับธุรกิจ B2C อะครับ เช่นพวก loyalty management สมมุตินะครับว่าแทนที่เมื่อก่อนพี่ไปที่ร้านอาหาร พอพี่ซื้อเสร็จพี่จะได้ loyalty มาได้แต้มมา เขาก็อาจจะเขียนกระดาษให้
เป็นบัตรปั๊ม
เป็นบัตรปั๊ม 10 แถม 1 ใช่ไหมครับ ปัจจุบันไม่ต้องแล้วพี่เดินเข้าไปพี่แจ้งเบอร์โทรศัพท์เขามีเก็บข้อมูลไว้หลังบ้านหมดแล้วนะครับพี่อยากจะ redeem point จะทำอะไรก็สามารถทำได้ เจ้าของเองก็จะเห็นว่าใครที่ซื้อสินค้าบริการตัวไหนเนี่ยเยอะใช่ไหมครับ นี่คืออย่างแรก อย่างที่ 2 ก็อาจจะเป็นพวกsocial automation ที่ผมแชร์เมื่อกี้ครับ เรายิงโฆษณาสมมติลงบน Facebook นะครับ ลงบน Instagram ภาพสวยๆ น่าสนใจใช่ไหมครับ อยากจะให้ เหมือนมีบอทช่วยขายอัตโนมัติก็ใช้ MarTech ที่เป็น Social Automation เนี่ยในการช่วยขายได้
อืม
อ่ะอันนี้คือ2 cat หลักๆ ที่ผมว่าธุรกิจที่เป็นร้านอาหารเนี่ยใช้ได้และควรใช้ครับ จริงๆ มันมีอีกหลากหลายเลย ผมชอบพูดว่าจักรวาลมาเวลกว้างแล้ว จักรวาล MarTech กว้างกว่าเยอะครับ
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน แต่ว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากมาคุยกับแบงก์ก็คือในเรื่องของ inbound และ outbound marketing เป็นสิ่งที่เราได้ยิน Content Shifu พูดตลอด inbound outbound inbound outbound ต่างกันยังไง
การทำ inbound marketing เนี่ยคือการตลาดขาเข้าทำยังไงให้เราดูสวยดูดีดูหล่อดูเท่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ดึงคนเข้ามาหาเราเอง กลับกัน outbound นะครับ outbound มันคือการที่เราวิ่งนะครับวิ่งไปหาคนแหละ สมมติพี่ต่อเห็นผู้หญิงคนนี้สวยอยากเข้าไปจีบพี่ต่อก็จะเดินเข้าไปจีบเข้าไปขอเบอร์อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
อันนี้คือ outbound ตัวอย่างเช่น การทำโฆษณาอย่าง Facebook Ads Instagram Ads เนี่ยก็เป็น outbound marketing หรือการที่เราไปโฆษณาบนทีวี billboards อะไรเงี้ยครับก็เป็น outbound marketing คือเหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้แหละ สมมตินะอาจจะไถฟีดดูของเพื่อนอยู่
เราไปแทรก
เราไปแทรกเขาอ่ะ
แบบไหนดีกว่ากันอ่ะ
พูดยากมาก คือผมว่าคนทำธุรกิจอ่ะจะรู้ว่าไม่มีของที่มันดีสุดเจ๋งสุด มันขึ้นอยู่กับบริบทนะครับ ถ้าเกิดจะให้ตอบจากประสบการณ์ที่เคยทำมา เคยให้คำปรึกษา ผมคิดว่าต้องใช้ทั้งคู่ เออ มันมีจุดดีจุดด้อยต่างกันไป เออ อย่าง inbound อ่ะ ข้อดีของมันคือมันยั่งยืนใช่ไหมแต่ว่ามันทำยากอ่ะ
อืม
ผลลัพธ์ไม่ได้แปรผันตามเงินที่เราลงไป
มันเหมือนการค่อยๆหยอดกระปุกชื่อเสียงลงไปทีละนิดให้คนค่อยๆรู้จัก
ใช่ ใช่ใช่
แต่มันไม่ได้ผลตอบแทนทางด้านการเงินออกมาโดยทันที
ใช่ใช่ ซึ่งอันนี้คือก็เป็นข้อดีของตัว outbound ตรงที่ว่ามันเห็นผลลัพธ์ทันที เราลงเงินวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เห็นผลลัพธ์เลย
ทำโปรโมชั่น3แถม1 2แถม1ทำแคมเปญส่วนลดทั้งหลายยิง ad ไปหากลุ่ม Target อันนี้คือเอาเบา
ใช่ คือจะเห็นผลลัพธ์ทันที ยิงวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยยอดมาแล้วนะครับ ข้อดีของมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าข้อด้อยคือมันก็แปรผันตามเงินแหละ ซึ่งควรทำทั้งคู่นะครับ ผมตอนที่เพิ่งเริ่มเปิดบริษัทใหม่ๆอะครับ ก็เฮ้ย ฉันทำ inbound อะก็ทำแต่ inbound ปรากฏว่ากว่าจะหาลูกค้าได้โหแทบต้องปิดบริษัทอะเพราะว่ามันรอไม่ได้บางที
Inbound คือการอาจจะแบบทำคอนเทนต์ให้ความรู้ดีๆเพื่อให้คนอยู่ดีๆก็นึกถึงเราแล้วก็คลิกเข้ามาหาแต่บางทีเราก็ต้องไปนั่งลุ้นว่าเขาจะซื้อของเราหรือเปล่าหรือเขาแค่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านเราแล้วก็เดินออกไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับคอนเซ็ปต์ประมาณอย่างนั้น
ทีนี้เราจะวางกลยุทธ์การตลาดยังไงล่ะที่ประสานกันระหว่าง inbound และ outbound เพื่อให้เกิดยอดขายได้
ถ้าเกิดส่วนตัวผมอะผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นธุรกิจที่เพิ่งเปิดใหม่หรือเริ่ม launch product ใหม่ การเริ่มที่ outbound ก่อนก็อาจจะเป็นท่าที่ smart เพราะว่าคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเรา ไม่รู้ว่า product เราคืออะไร ต้องทำให้คนรู้จักก่อน ถ้าสมมติว่าพอทำไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็เริ่มเห็น success มาแล้ว เราอาจจะลอง allocate งบ budget หรือเวลาเนี่ยมาเริ่มทำ inbound บ้าง เริ่มเอามาสร้างคอนเทนต์ที่มันแก้ไขปัญหาให้คน เริ่มทำให้มันชื่อเสียงเรามีมันเกิด trust อะไรเงี้ยครับ แล้วคือในระยะยาวผมว่าผสานกันไป ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนเราต้องการโฟกัสเรื่องอะไร ใช่
ทำไมแบงค์ไม่ให้เริ่มทำ inbound ก่อนในเมื่อแบงค์บอกว่า outbound มันต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่เยอะกว่า inbound
ครับ
SME เริ่มต้นไม่มีตังค์ทำไมไม่ให้ทำ inbound ก่อน
เอาเบาไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ แต่แค่ต้องใช้ค่าใช้จ่าย เราแค่เริ่มวันละแบบไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยก็ได้นะครับ สาเหตุที่บอกว่าให้เริ่มเอาเบาก่อนเพราะว่าบางทีสายป่านเราอาจจะยังไม่ได้ยาว เรารอไม่ได้ เราไม่สามารถทำดีๆ วันนี้เพื่อรอผลลัพธ์เก็บเกี่ยวอีก 6 เดือนข้างหน้าได้
เราต้องการ quick win
เราต้องการ quick win ใช่
เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังใจแล้วเงินร้อยแรกมาเงินพันแรกมาแต่ถ้าเรารอลงทุนในการทำ
ใช่
inbound เราทำคอนเทนต์ค่อยๆทำคอนเทนต์บน YouTube บน Facebook บน TikTok แล้วเดี๋ยวคาดหวังว่าหนึ่งคนจะรักแล้วก็มาซื้อของเราเงินทุนในการทำคอนเทนต์เราอาจจะหมดเพราะ inbound มันอาจจะไม่ได้เสียต้นทุนการตลาดในการวิ่งไปหาลูกค้าแต่มันต้องเสียต้นทุนการตลาดในการทำ
ใช่
production อยู่ดี
ใช่ทำคอนเทนต์เนี่ยก็ใช้แรงของเราอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีแบบสายป่านไม่ยาวอ่ะเออมันก็จะมี challenge นิดนึงใช่ หรือว่าอย่างน้อยๆอ่ะทำคู่ไปก็ได้ แต่ผมคิดว่าตอนเริ่มต้นอ่ะ outbound ก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน
หมายถึงก็ทำสื่อสารไปเลยว่าธุรกิจเราขายอะไรมันมีจุดเด่นยังไง
ใช่
มันมีคุณประโยชน์คุณสมบัติอะไรที่ดีต่อลูกค้า
ใช่
พอคนดูไปเรื่อยๆคนเริ่ม follow เพจเราเริ่มรู้จักเราเริ่มมาให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ ใช่ครับ
ใครที่เคยมีโอกาสทำการตลาดบน Facebook เขาจะได้ยินคำว่า remarketing คือคนที่เคย engage กับเราเรายิงแอดกลับไปหาเขาได้เอ๊ะอันนี้มันคือการเปลี่ยนจาก
ใช่
inbound กลับไปเป็น outbound อีกทีป่ะ
ใช่ครับ คือมันก็เป็นการที่ผสมผสาน inbound กับ outbound สมมุติละกันว่าเราทำคอนเทนต์เจ๋งมากดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์หรือว่าในบน Facebook ก็แล้วแต่ มีคนเข้ามา engage มีคนเข้ามาดูใช่ไหมครับ เราก็สามารถยิงโฆษณาหาคนที่เคย engage กับเราเนี่ยไปได้เหมือนกัน อันนี้คือเป็นเทคนิค remarketing
ซึ่งคนที่เคยอ่านคอนเทนต์ของเรา คนเคยดูคลิปวิดีโอของเรา บางทีเราก็ไม่ต้องเสียเวลาแนะนำตัวแล้วว่าเราคือใคร
อ่าครับ
พอเรายิงแอดกลับไปหาเขา เฮ้ย ฉันเคยดูโพสต์นี้ ฉันเคยดูแอดนี้ โอกาสในการปิดการขายก็คือมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
ในฐานะที่แบงก์เองก็เป็นเหมือนกูรูด้านการตลาดเรื่อง inbound marketing แล้วก็เห็นแบงก์ทำบ้านของตัวเองคือเว็บไซต์ได้ดีมาก คนคลิกเข้าเว็บไซต์ดีมาก ถามเลยว่าแล้วผมยังต้องทำ Facebook อยู่เหรอ
ผมถามกลับได้ไหมครับ คนยังใช้งาน Facebook ไหมครับ
ใช่สิ
ประมาณเท่าไหร่นะ50-60 ล้านของคนไทย ปกติคนยังซื้อขายของอยู่บน Facebook ไหมครับ
ซื้อ social commerce ประเทศไทยอันดับหนึ่งของโลกนะ
ครับ อันนี้ผมพูดกลางๆเลยนะ คือผมมาคิดว่าที่ไหนมีลูกค้าที่ไหนที่คนยังอยู่อะที่นั่นก็ยังมีโอกาสอยู่อะเราอย่าวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวอะ คือถ้าเกิดไข่ใบหนึ่งแตกอะยังมีไข่ใบ2ใบ3ใบ4แต่ว่าถ้าเกิดไข่เราอยู่ที่เดียวอะตะกร้าใบเดียวเลยอะแตกปุ๊บเป็นไงครับตายธุรกิจพังเจ๊งนะครับ ต้องลองวางไข่ไว้หลายๆที่
ทีนี้จะทำยังไงให้การตลาดบน Facebook ยังขายได้อยู่ในวันที่การแข่งขันในมุมการขายของอ่ะมันยากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้
จริงๆก็มีหลายวิธีนะครับคือการสร้างแบรนด์ให้โดดเด่น การทำคอนเทนต์ให้ดีก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมครับ แต่ผมมาคิดว่าอีกท่าหนึ่งที่ช่วยได้ละกันนะครับ คือผมว่าเราต้องไปดูว่าตอนนี้ Facebook เขาโฟกัสเรื่องอะไรเน้นเรื่องอะไร แล้วเราก็ขี่กระแสนั้นไป คือมันมีคลื่นขึ้นมาแล้วอะถ้าเราไปต้านคลื่นเนี่ยมันก็จะแบบโอ๊ย ตายอ่ะน้ำเข้าจมูกตายนะครับ
มีช่วงหนึ่ง Facebook โปรโมทไลฟ์
เออ ไลฟ์ กรุ๊ปเป็น text post ตอนนี้ก็ยังเน้นอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดที่ผมไปเจอมา คือผมอยู่ในสาย MarTech อะผมจะพอรู้ว่า Facebook กำลังให้ความสำคัญเรื่องอะไรใช่ไหมครับ อย่างตอนนี้ก็จะเป็น ad click to message ที่สมมุติว่าเรายิงโฆษณาบน Facebook ใช่ไหมครับ หรือแม้ Instagram ด้วยใช่ไหมครับ พอยิงเสร็จคนเห็นโฆษณาอันนี้แล้วเขาคลิกเนี่ย แทนที่เขาจะคลิกมาดูโพสต์อะไรเงี้ย คลิกเข้าเว็บไซต์ แต่ว่าเขาเนี่ยสามารถคลิกเสร็จปุ๊บเข้ามา inbox เราใน Facebook หรือว่า Instagram ได้เลย
แต่ไอ้ปุ่มเนี้ยอยู่ดีๆ มันจะไม่ขึ้นถูกป่ะ
ใช่
มันจะต้องใส่เงินโฆษณาเข้าไปก่อน
ใช่ มันเป็นเหมือน ad ครับ ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยครับ มันจะช่วยย่นระยะเวลา คือก่อนหน้านี้สมมติว่าเรายิงโฆษณาไปใช่ไหมครับคนต้องคลิกเข้ามาดูโพสต์ก่อน แล้วค่อยมาดู call to action ว่าจะให้ทำอะไรใช่ไหมครับ มันจะมีขั้นตอนอีกสองสามขั้น ซึ่งถ้าเกิดคนทำ digital marketing จะรู้ว่าแค่การเพิ่มขั้นตอน 1 หรือ 2 ขั้นอะ conversion rate อาจจะต่ำลง
คนหลุด แล้ว เอาจริงๆ ไม่ใช่ทุกคนนะ ที่จะกดคำว่า see more หรืออ่านต่อ เพื่อเข้าไปดูว่าบรรทัดสุดท้ายเราแปะลิงก์อะไรให้คนอยากจะกดเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่ อันนี้เขาก็เลยแก้ไขปัญหา มันเขารู้แหละเก็บ feedback user มา แทนที่จะเป็นคลิก see more learn more ก็จะเป็น click to message เลย คลิกเสร็จปุ๊บ ส่งเข้า inbox ทันที แล้วก็คือแอดมินเราเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับคนคนนั้นได้ทันที คือเราซื้อโฆษณาเสร็จใช่ไหมครับ click to message เสร็จ เราอาจจะมี MarTech อยู่หลังบ้านทำพวก social automation ว่าเฮ้ยเห็นคนทักมาปุ๊บใช่ไหมครับ ส่งข้อมูลสินค้าให้เขาทันที อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้เขาซื้อทันทีก็สามารถทำได้ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ message เนี่ย เมื่อไหร่ที่เราทักเพจกด message เข้าไปเพจสามารถทักกลับไปได้ด้วย ถูกปะ
ใช่ใช่ครับ
พวกนี้มันถือว่ามันเหมือนเป็นแบบปุ่มลับนะ เพื่อให้แบรนด์สามารถติดต่อลูกค้ากลับไปได้
ใช่ครับ
ทีนี้ในมุมไหนล่ะที่จะทำให้คนอยากจะกด add click to message หรือกดคำว่าส่งข้อความไปหาแบรนด์อ่ะมันมีเทคนิคอะไรไหม
ผมว่าคิดว่าเข้าใจก่อนว่าลูกค้าคือใคร ชอบเสพคอนเทนต์ประมาณไหนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำคอนเทนต์ให้มันตอบโจทย์ลูกค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ต้องใช้ creativity หรือว่าอะไรพวกเนี้ยเพื่อให้มันตอบคำถามตอบ objection ตอบแบบข้อโต้แย้งที่เขามีอ่ะว่าทำไมเขาถึงไม่อยากใช้ของเราอะไรเงี้ยครับ คือทำยังไงให้เราเข้าใจลูกค้า แล้วก็สามารถส่งมอบสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้อย่างตรงจุดนะครับ ผมมองว่าการเลือกแคมเปญให้ถูกก็สำคัญ การเลือก interest การเลือก target group ให้ถูกก็สำคัญ พวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ประกอบกันที่จะทำให้ตัวโฆษณาคุณน่ะมันจะส่งไปถึงใจลูกค้าหรือเปล่าครับ
สุดท้ายก่อนที่จะถึงปีหน้าในอีกไม่กี่วัน การตลาดปีหน้า ถ้าให้แนะนำสักเรื่องสองเรื่องอะทำยังไงกันดี
โอ้ผมมีหลายอย่างมากในหัวตอนเนี้ยแต่
เลือกมาสองเรื่อง
ผมอะชอบคำพูดหนึ่งของพี่ตูนสุธีรพันธ์ที่เขาเป็น CCO ของ SCBX เขาบอกว่าเทรนด์การตลาดปีหน้าคือการทำของเดิมให้ดีก่อน ไม่ต้องไปอุ้ยทำอะไรของใหม่มากคือผมมาคิดว่าเราลองย้อนกลับไปดูก่อนว่าในปีที่ผ่านมาเราอยากที่จะทำอะไร เป้าหมายที่เราอยากทำคืออะไร เช่น เพิ่มยอดขายทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหรือเปล่าอะไรพวกนี้กลับไปดูเรื่องพวกนี้ให้ดีนะครับ แต่ว่า tactic วิธีการอะเราอาจใช้ของใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดอยากจะได้ลูกค้ามากขึ้นใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้เอา AI มาช่วย เอา solution ของ Facebook Click to Message มาช่วยนะครับ เพื่อทำให้สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ในปีที่แล้ว แต่ยังไม่สำเร็จเนี่ย จะได้สำเร็จในปีหน้า
จริงๆก็ดีนะ inbound outbound คือเรื่องพื้นฐานของการตลาด แต่บางคนยังไม่ได้เริ่มทำเลย ฉะนั้นบางครั้งก่อนที่เราจะใช้เทคโนโลยีอะไรที่มันล้ำหน้าไปมาก ทำเรื่องพื้นฐานให้ดีก่อน
ใช่ครับ
เก็บข้อมูลลูกค้าผ่านเครื่องมือ CRM ก่อน
อ่าครับ
อาจจะเป็น CRM แบบพื้นฐานก็ได้ ฉะนั้นก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนสำหรับการทำการตลาดในปีหน้า แบงค์ย้ำแล้วว่า Facebook ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนั้น ณ วันนี้ Facebook ให้ความสำคัญกับการยิงโฆษณาโดยฝังปุ่ม ad click to message ไว้ ฉะนั้นเราเองก็ต้องให้ความสำคัญกับการฝังปุ่มนี้ใน call to action ด้วย ad click to message แล้ว Facebook เขาก็มีเว็บไซต์ให้เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ad click to messenger เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ ก็อยากให้เข้าไปเรียนรู้ศึกษาดูก็เรียนรู้ครั้งเดียว มันก็ทำให้เราใช้ได้ตลอดชีวิต ก็หวังว่าทุกคนจะลองเอาไปทำการตลาดกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต่อเพนกวินแล้วก็ Content Shifu Facebook YouTube
เว็บไซต์
เว็บไซต์
ใช่ประมาณนี้ครับ
ทุกช่องทางของ Content Shifu ติดตามได้ครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสอาจจะชวนแบงค์ Content Shifu กลับมาพูดคุยกันอีก EP หน้าเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน